ณที่ใดดวงใจมิไหวหวั่น จะฝ่าฟันอุปสรรคและขวากหนาม แม้สิ้นชาติวาสนาชะตาสาม ขอฝากนามให้โลกรู้กูทหารพราน สวัสดีครับพี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพรักทุกท่าน กับผมในฐานะตัวแทนพี่น้องทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ช่องปดต่าง ขอมอบของขวัญปีใหม่ในปีนี้ให้กับพี่น้องเรา นั่นก็คือเราสามารถยึดพื้นที่บริเวณพื้นที่ช่องปดต่างได้แบบเบ็ดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นของขวัญปีใหม่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน กับผมขอเป็นผู้แทน ทหารไทยที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ ช่องคาขมุม ขอมอบของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทย ด้วยการยึดคืนแผ่นดินไทย พื้นที่ช่องคาขมุมได้อย่างสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ
กับผม ในนามตัวแทน ของฐานเทิดศักดิ์ ขอมอบพื้นที่ปราสาทคณา ที่พี่น้องทหารได้สามารถควบคุม และสถาปนาขึ้นมาขอมอบให้เป็น ของขวัญวันปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวไทย ทุกท่านขอบคุณครับ
กับผมเป็นตัวแทนฐานประสบการณ์เทิดศักดิ์ บริเวณปราสาทคณาครับในฐานะทหารคนหนึ่งที่คอยปกป้องพื้นแผ่นดินไทย ก็มีของขวัญมามอบให้กับชาวไทยทุกท่านคือนำปราสาทคณา กลับ มาคืนให้กับ แผ่นดินของประเทศไทยและสุดท้ายนี้ ขาดไม่ได้เลยคือกำลังใจและการสนับสนุน ในทุกๆด้านจากคนไทย ขอให้ประชาชนชาวไทยทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับ และหลังจากนี้ผืนแผ่นดินผืนนี้พวกกับผมจะปกป้องรักษาไว้ ให้เป็นของชาวไทยตลอดไปครับ
ครับสวัสดีครับกับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านกับผมเป็นตัวแทนของทหารพรานกรมสองหก ของขวัญปีใหม่ปีนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ได้แผ่นดินคืน ขอบคุณแนวหลังที่ไม่ทิ้งแนวหน้าครับ ครับ
สวัสดีครับประชาชนคนไทยทุกคน วันนี้พวกเราอยากจะมาสวัสดีปีใหม่ ของขวัญปีใหม่ที่ทหารไทยเราจะมอบให้ได้เนี่ยก็ไม่มีอะไรไปมากกว่าการที่พวกเราได้ยึดคืนได้ควบคุมผืนแผ่นดินไทยของพวกเรากลับคืนมาเรียบร้อยนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่คอยส่งกำลังใจจากแนวหลัง คอยสนับสนุนกันตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมา สุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับ ที่นี่ปราสาทตาเมือนธมเป็นของประเทศไทยครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ยืนหยัดกล้า พอสุธาพื้น
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้องคนไทยทุกคน จากชุดควบคุมอาวุธยิงสนับสนุน พื้นที่ช่องอานม้า ผมในฐานะตัวแทนพี่ๆน้องๆทหารทุกคนณที่ตั้งแห่งนี้ ขอมอบของขวัญปีใหม่ให้แก่คนไทยทุกคน ด้วยการทวงคืนอธิปไตย และแผ่นดินของเราคืนมาได้สำเร็จ ในโอกาสนี้ขอขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องคนไทยทุกคน ที่เป็นแรงผลักดันให้พวกเราได้ยืนหยัดอยู่ได้ในทุกวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
พื้นแผ่นดินที่รักเงา รักในเกียรติภูมิมันจึงเป็นเรา มีน้อยหน้าใครเขาเราคือไทยเราคือไทย